โอ้ยเหี้ยเหี้ยตกตกตก เอาแบบสุดๆไปเลยพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Dreamworld นะคะ จากที่ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ วันนี้ก็มาเล่นสวนสนุกกันสักหน่อยนะคะ ย้อนวัยกันนิดๆ ซื้อ wristband มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปะตามเข้าไปดีกว่าว่าจะมีเครื่องเล่นอะไรที่แบบว่ามีอัปเดตมาใหม่บ้าง วันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะ นี่เห็นไหม ความเพื่อน ความเจน
เออ
ความเพื่อนนี่คือผิวเราคือห้ามเสียนะคะ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนีเวียค่ะ โอ้ย นี่นีเวีย เราจะไม่ดำ เราจะไม่เป็นนิโก
แต่ตัวนี้ใช้ดีนะ
ตัวนี้ใช้ดี เขาบอกตัวนี้ใช้ดี
ขับเจ็ตสกีก็ยังรอด
ขับเจ็ตสกีก็ยังรอด
อันนี้คือโฆษณาได้ใช่ไหมแต่เขา
โฆษณาได้
ไม่ให้ตังค์เรานะ
ใช่ดิเขาไม่ให้ตังค์เรา สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ บอกเลย แต่อันนี้ของดีบอกต่อค่ะ
อันนี้เขาบอกว่ามันโดนน้ำได้เนี่ยไม่ทำลายปะการัง
ไม่ทำลายปะการังด้วย
คือไม่คือแบบครีมกันแดดส่วนมากเวลาเราไปเล่นน้ำใช่ไหมสารมันจะไปโดนปะการังแล้วปะการังตาย
อ่าฮะ
แต่อันนี้คือไม่ทำลายปะการัง
ไม่ทำร้ายปะการัง
ก็คือฉีดว่ายน้ำได้
เลิศ
จริง
เพื่อน
จริง
นี่คือเพื่อนอยากมาวันนี้เราก็ตามใจเพื่อน นัดกันตั้งแต่วันที่ 13 แล้ววันนี้ก็เพิ่งมา late ประมาณ 2 วัน แล้วก็นัดกัน 9 โมงก็มาถึงเที่ยงก็ late ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แค่นั้นเอง อ่ะใช่ใช่ใช่ การเล่นทุกเครื่องนะคะ
ระดับไหนแล้ว
ระดับไหนแล้ว ใช่ <laughs> ปะเนี่ย มึงไม่มาเล่นพลาดมากนะเว้ยใครไม่เล่นหมานะครับ วันนี้ แบบคนจีนมาเที่ยวไทยอ่ะ
นี่ค่ะ
แล้วแม่งจะแต่งตัวประมาณเนี้ย ความเจนนี่
แต่ร้อน
คือเราแค่แบบมีหมวกอันเดียวก็คือเราไปได้เราคิดว่าเราจะไม่ดำละดูแลคนสวยเขาดูแลตัวเองยังไงก็คือแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้แหละ นี่แหละคือการดูแลของคนสวย
มีเสื้อกันฝนมาด้วยนะ กลัวฝนตกแล้วผมเสียทรง แล้วก็กลัวชุดเปียก แล้วคือเสื้อกันฝนของกูนี่
นี่
แบบหนาแบบขับมอไซค์แล้วมันไม่ปลิวอะ แต่คนอื่นแม่งอาจจะไม่เข้าใจแบบซื้อเสื้อกันฝนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องการให้ใครเข้าใจในตัวเราเท่าไหร่ เรามีความสุขณจุดนี้ก็พอ
คือ เป็นคนสวยมันยากมากอะมึงจริงๆ
คือมันไม่เดือดร้อนใครไงมึง
จริงๆแต่เหนื่อยอะ
กูก็เหนื่อยของกูคนเดียวกูถืออะกูไม่ได้ให้คนอื่นถืออะ
ใส่ไหม20 บาท เราจะไปขึ้นกระเช้ากันค่ะค่ะ เรากำลังนั่งกระเช้านะคะ ไปอีกฟากหนึ่ง โอ้ยเหี้ยเหี้ยตกตกตก อะไรวะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นรถไฟ ตีลังกา ไหวนะ ไหวนี่พ่อบอกว่าไม่ไหวหรอก รอดไม่รอด อันนี้คือแบบเล่นบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวพอเล่นแล้วรู้สึกแบบชิล เหรอ กินตีนตลบเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะให้รองเท้าเรานะ เป็นรองเท้าบูทไถนา37ค่ะ ขอบคุณค่ะเนี่ย ได้แล้ว อันนี้ก็ข้างในก็จะ-5 องศานะคะทุกคน เหมือนอากาศที่เยอรมัน ซ้อมอยู่เยอรมันค่ะ หนาวนะพี่ชาย ไม่หนาวเลยค่ะ อากาศที่บ้านก็เป็นแบบนี้ ความสน น้ำครึบครึบครึบ ตอนนี้คือคิดถึงแดดอะมากอ๋อดีขึ้น รู้สึกรักอากาศข้างนอกก็ตอนนี้แหละ ฉันอยู่ในฝันหรือเปล่าเนี่ย ภาพมันเลือนลางไปหมดเลย เอาแบบสุดๆไปเลยพี่ เอาแบบ ไม่กลัว ไม่เคยกลัว you know ก็มาดิครับ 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 โหเตรียมพร้อมมาก โอ้ เฮียกลัวน้ำทำไมเนี่ย เมื่อกี้ค่ะซิลิโคนข้างซ้ายแตกตอนนี้ข้างขวาเดี๋ยวขออีกรอบซ้ำจะได้แตกพร้อมๆกันจะได้ไปทำนมใหม่ที่เกาหลีไปค่ะ
อันนี้
ตอน เราอยู่ที่ไหนอะ
Black Hole
แบ็คโฮก็คือมันจะมืดๆนะคะ
เข้าไปข้างในมันจะแบบคล้ายๆอวกาศ
ใช่ ตอนนี้ ไม่กลัว สบาย ยังสอง ไปค่ะอุโมงค์ เหมารอบนะ private ไม่ไหวบอกไหวค่ะ สูงมากสูงมากสูงมาก สภาพผู้กล้าวันนี้ ไม่เหลือไม่เหลือ ตอนนี้เราจะไปเข้าบ้านผีสิงนะคะ คนกับผีอันไหนจะน่ากลัวกันเดี๋ยวผีจะกลัวเรา ดูผมมาด้วย นางไม้มาก ไม่ได้กลัว
ยายว่าแฟดแฟดโกแฟด
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกก็มาดิคะ ก็มาดิคะ ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหนคะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ร้องพี่มาแล้วพี่มาแล้ว เฮียยัง ไอ้เหี้ยลงลง
อันนี้น่ากลัว
แค่นี้เอง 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 ตื่นมากูวิ่งเลยนะ มา ทำไมก็ไม่ตื่น อยากตายแล้ว จะกันหญิงขาวแล้ว อยากตายแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Dreamworld ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ บ๊ายบาย